สวัสดีครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับที่เราทำตัว พิมพ์ข้อความด้วยเสียงนะครับ ทีนี้เราจะมาประยุกต์นะครับด้วยการนะครับเราจะไม่ใช้เสียงที่เราพูดนะครับ เราจะใช้เสียงจาก วิดีโอนะครับจากไฟล์เสียงนะครับอาจจะเป็นจาก ไฟล์เสียงการประชุมหรือว่าจาก YouTube นะครับ ในที่นี้เดี๋ยวผมจะ ทำเป็นตัวอย่างด้วยการใช้นะครับใช้ไฟล์เสียงจาก YouTube นะครับ แนะนำนะครับ ตัวไฟล์เสียงที่เราจะพิมพ์ข้อความนะครับด้วยเสียงนะครับ มันจะต้องมีข้อความคำพูดของเขานี้จะต้องค่อนข้างที่จะชัดพอสมควรนะครับ เดี๋ยวผมมีตัวอย่างนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็เหมือนเดิมนะครับเราไปที่ Google เอกสารของเรานะครับ Google Doc ของเรานะครับ จากนั้น นะครับ เราก็ไปที่ตัววิดีโอนะครับ ที่เราจะ ให้เขา พิมพ์ตามคนที่พูดนะครับในตัววิดีโอนะครับ สิ่งสำคัญนะครับที่เราจะต้องเซต นะครับตั้งค่าในตัวคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ก็มี อยู่เล็กน้อยนะครับเดี๋ยวเราลองต้องดูที่เครื่องเราก่อนนะครับว่า ตั้งค่าตามนี้หรือเปล่านะครับ ไปที่ Sound นะครับไปที่ไอคอนตัว Sound นะครับ จากนั้นคลิกขวานะครับไปที่ Recording Device นะครับเราต้องดูก่อนนะครับ เราจะเห็นตัว Stereo Mix นะครับ ถ้าของท่านนะครับยังเป็น Disable อยู่ให้ทำการ Enable นะครับหรือ ในกรณีที่ไม่มองไม่เห็นนะครับมันอาจจะซ่อนเราอยู่นะครับ ให้เราคลิกนะครับคลิกขวานะครับ จากนั้นนะครับก็คลิก Show Disable Device นะครับ ขึ้นมานะครับมันก็จะเห็นตัวไอคอนที่เป็นลางๆแบบนี้นะครับให้เรา enable นะครับ จากนั้นก็โอเค เดี๋ยวผมลองดูเสียงก่อนนะครับว่า เสียงโอเคเราเพิ่มที่ 100% นะครับ แค่นี้ก็ น่าจะโอเคแล้วนะครับจากนั้นเราก็กดตกลงนะครับ เราลองฟังเสียงเขานะครับ
A few years ago, I broke into my own house. I had just
เดี๋ยวผมจะเลื่อนตรงนี้แล้วกันนะครับ จากนั้นนะครับเหมือนเดิมนะครับ เราไปเลือกตรง Record นะครับเดี๋ยวปิดไปก่อน บางคนอาจจะยัง ไม่ได้ติดตามคลิปที่แล้วนะครับ เราไปที่ Google Doc นะครับ จากนั้นไปที่ นะครับ ไปที่เครื่องมือ นะครับ ไปที่พิมพ์ด้วยเสียงนะครับ ท่านสามารถนะครับใช้การพิมพ์ด้วยเสียงได้หลาย แอปพลิเคชันนะครับ อย่างตัว Translate เราก็สามารถ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัว Translate เองเนี่ย มันจำกัดข้อความที่ 5,000 ข้อความ นะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะต้อง ถ้าเกิดมัน คนพูดยาวเกินไป มันอาจจะยังไม่พอนะครับ เราก็เดี๋ยวไปใช้ตัว Google เอกสารเลยละกันนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ไปที่ เครื่องมือนะครับ ไปที่เมนูเครื่องมือนะครับ จากนั้นไปที่ พิมพ์ด้วยเสียง นะครับ เลือกภาษานะครับ เนื่องจากภาษาที่เราจะ ให้เขาพิมพ์เนี่ย มันเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เราจะต้องเลือกที่ภาษาอังกฤษนะครับ จากนั้นนะครับก็คลิกเริ่มนะครับ
A few years ago, I broke into my own house. I had just driven home. It was around midnight in the dead of Montreal winter. I'd been visiting my friend Jeff across town, and the thermometer on the front porch read minus 40 degrees. And don't bother asking if that's Celsius or Fahrenheit. Minus 40 is where the two scales meet. It was very cold. And as I stood on the front porch fumbling in my pockets, I found I didn't have my keys. In fact, I could see them through the window lying on the dining room table where I had left them. So I quickly ran around and tried all the other doors and windows, and they were locked tight. I thought about calling a locksmith. At least I had my cell phone, but at midnight, it could take a while for a locksmith to show up, and it was cold. I couldn't go back to my friend Jeff's house for the night because I had an early flight to Europe the next morning, and I needed to get my passport and my suitcase.
ทีนี้เมื่อเสร็จสิ้นแล้วนะครับ เราจะมาดูว่า ตัว อ่านด้วยเสียงของเราเนี่ย ไม่ใช่ตัวพิมพ์ด้วยเสียงของเราเนี่ย มันมีความแม่นยำมากแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะลองตรวจสอบดูนะครับ ตัววิดีโอตัวนี้เป็น วิดีโอที่มีคำบรรยายนะครับ เราจะดูซอสของเขานะครับ ว่าเขาพูดว่าอะไรบ้างนะครับ ไปที่เปิดสคริปต์นะครับ เดี๋ยวผมจะดู นะครับผมเลือกเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะครับ อยู่ไหนเอ่ย นะครับ ข้อความนะครับที่เขาพิมพ์นะครับ ที่เขาพิมพ์ด้วยเสียงนะครับ มันจะได้ตรงหรือไม่นะครับขึ้นอยู่กับ ไฟล์ ตัวเสียงที่ input เข้ามานะครับว่ามันมีความ ชัดเจนมากแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวยังไงให้เพื่อนๆนะครับลองใช้ดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปนะครับ